สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็ มานำเสนอนะครับ คลิปอีกหนึ่งคลิปน่าสนใจนะครับก็เป็นแหนบพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ แหนบพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด5รุ่นนะครับ5รุ่นนะครับ5รุ่นเป็นแหนบเหน็บกระเป๋านะครับสมัยก่อนนะ จะนิยมใช้กันก็คือเหน็บกระเป๋าชุดไทยกัน นะครับก็จะมีอยู่5รุ่นเหมือนที่ผมได้นำเสนอตอนนี้นะครับตอนนี้เลยนะครับ ก็จะมีรุ่น นะครับ รุ่นที่1นะครับรุ่นที่1นะครับ รุ่นที่2รุ่นที่3รุ่นที่4รุ่นที่5นะครับมีอยู่5รุ่นนะครับทำออกมาก็ไล่ๆกันแต่ในทำเนียบก็ไม่ได้แจ้ง วันเดือนปีที่ชัดเจนนะครับ ก็อนุมานว่าก็จะอยู่ในช่วงประมาณปีหนึ่งกว่านะครับดูจาก รูปหน้าเหรียญดูจากรูปหน้าเหรียญที่สอดคล้องกับรุ่นอื่นๆนะครับปีหนึ่งปลายๆนะครับหนึ่งกว่าปลายๆนะครับ วิธีแยกไม่ยากนะครับรุ่น1รุ่น2เนี่ย ลักษณะของ แหนบที่เหน็บด้านหลังเนี่ยจะไม่มีรูเนี่ยนะครับนี่นะครับไม่มีรูนะครับแต่รุ่น3รุ่น4มีรูเห็นไหมครับ มีรู นะครับรุ่น5เป็นเหรียญเหลี่ยมนะครับเหรียญเหลี่ยมนะครับ นะครับอันดับแรกคราวนี้1 2พอไม่มีรูเนี่ย รุ่น1จะไม่มีตัวอักษรนะครับจะไม่มีตัวอักษรเห็นไหมครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโรแต่รุ่น2ไม่มีรูเหมือนกันแต่เหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรก็จะมีเขียนตัวอักษร เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูง่ายนะครับบางคนดูแยกไม่ออกแยกไม่ยากนะครับ รุ่น3มีรูก็จริงแต่เหรียญรุ่น3ไม่มีตัวอักษรด้านหน้าเหรียญนะครับพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร แต่รุ่น4มีตัวอักษรนะครับพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรเห็นไหมครับ รุ่น5นี้แยกง่ายเลยนะครับดังนั้นคนก็จะสับสนอยู่แค่1กับ2 3กับ4นะครับจำง่ายๆนะครับ รุ่น1รุ่น2ไม่มีรูนะครับไม่มีรูที่ แหนบเหน็บกระเป๋านะครับรุ่น1ไม่มีตัวอักษรรุ่น2มีตัวอักษรรุ่น3รุ่น4เหมือนกัน รุ่น3รุ่น4มีรูนะครับมีรูแต่รุ่น3ไม่มีตัวอักษรนะครับ รุ่น4มีตัวอักษร แยกอยู่แค่นี้เองนะครับแยกอยู่แค่นี้เองเป็นอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับแล้วก็หมุนเวียนกันอยู่เห็นกันอยู่นะครับเห็นราคาไม่แพงนะครับราคาเล่นกันอยู่หลักร้อยไปปลายนะครับหลักร้อยไปปลาย คราวนี้มาดูหลังเหรียญกัน หลังเหรียญ นะครับหลังเหรียญหลังเหรียญนะครับหลังเหรียญ หลังเหรียญนะครับ หลังเหรียญตามนี้เลยนะครับหลังเหรียญนะครับไหมครับ ร้านเหรียญจะมีลักษณะคล้ายกันเลยเห็นไหมครับ1 2 3 4ด้านหลังมี เลขยันเหมือนกันนะครับเลขยันเหมือนกันนะครับถ้าดูจากด้านหลังนี้จะแยกยากอันนี้รุ่น1 2เหมือนเดิมนะครับก็จะไม่มีหูนะครับไม่มีหู รุ่น3 4มีหูที่แหนบนะครับมีรูนะครับขออภัยนะครับ มีรูนะครับดังนั้นวิธีแยกที่ด้านหน้าเหรียญง่ายที่สุดนะครับเหรียญรุ่น5นี้เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับเอกลักษณ์อยู่แล้วก็คือเป็นเหรียญเหลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญเหลี่ยมแยกยากดังนั้นก็จะสับสนแค่1 2กับ3 4แค่นั้น นะครับ1 2แหนบไม่มีรูนะครับ3 4แหนบมีรูแล้วก็แยกตัวอักษร ด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญก็คือ อันนี้นะครับรุ่น1จะไม่มีตัวอักษรนะครับรุ่น2มี นะครับรุ่น3ไม่มีรุ่น4ไม่มีนะครับคลิปสั้นๆแต่ได้ใจความ นะครับถ้าชอบกดแชร์กด ไลค์กดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวทำคลิปมาเพิ่มเติมเรื่อยๆอันนี้เป็นรวมแหนบของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรคลิปนี้มีอยู่แค่5รุ่นแค่นั้นตามคลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับขอบพระคุณครับ